เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
อนุทินเชื่อจบศึกสนามเลือกตั้งภาคใต้พรรคร่วมรัฐบาลไม่ร้าวบอกมันจบแล้วนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลหลังจบศึกการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดสงขลาว่ามันเกี่ยวอะไรกับตนเวลาแข่งขันกันทุกคนก็เป็นหมดน่าจะเข้าใจกันว่ามันจบแล้วคงไม่มีผลกระทบอะไรคนทำงานก็ทำงานไปคนแข่งขันก็แข่งขันไปมันก็คนละทีสองทีตอนเด็กๆทะเลาะกับเพื่อนแล้วกลับมาเป็นเพื่อนรักกันเยอะแยะไปค่ะ ด้านสุพลและสันติลาออกจากพรรคพลังประชารัฐซบพรรคสี่กุมารค่ะ รายงานข่าวจากพรรคพลังประชารัฐแจ้งว่านายสุพลฟองงามสสบัญชีรายชื่อและนายสันติกีรนันท์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสสต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วโดยมีรายงานว่าทั้งสองคนนะคะจะไปร่วมงานกับพรรคสร้างอนาคตไทยที่มีนายอุตตมะสาวนายนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและอดีตหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำค่ะโดยนอกจากจะมีการเปิดตัวพรรคในวันพุธที่สิบเก้ามกราคมนี้แล้วนายสุพลจะยังไปเปิดใจและอธิบายเหตุผลในการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐและการมาร่วมงานกับพรรคสร้างอนาคตไทยด้วยค่ะ ปิดท้ายที่ประเด็นเศรษฐกิจค่ะกระทรวงพาณิชย์ขอความร่วมมือผู้ผลิตไก่คงราคาขายไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทจนกว่าสถานการณ์สินค้าจะคลี่คลายค่ะ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังหารือร่วมกับผู้ประกอบการผลิตผู้เลี้ยงไก่เนื้อรวมถึงห้างค้าส่งค้าปลีกต่างๆถึงสถานการณ์ราคาสินค้าไก่สดเวลานี้ว่าในเบื้องต้นทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในการคงราคาจำหน่ายไก่สดทั้งตัวเอาไว้ที่กิโลกรัมละ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทรวมถึงเนื้อส่วนน่องติดสะโพกจนกว่าสถานการณ์ราคาสินค้าจะคลี่คลายแต่ในระหว่างนี้หากต้นทุนของผู้ประกอบการพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็สามารถนำกลับมาหารือกับทางกรมการค้าภายในใหม่ได้เนื่องจากเวลานี้พบว่าต้นทุนอาหารสัตว์โดยเฉพาะราคาข้าวโพดรวมถึงปาล์มน้ำมันมีการปรับราคาสูงขึ้นแต่เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้บริโภคจึงได้ขอความร่วมมือจำหน่ายเนื้อไก่ในราคาที่กำหนดไว้ก่อนค่ะ ในขณะที่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอื่นๆเวลานี้ทางกรมการค้าภายในได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการตรึงราคาสินค้าไว้จนกว่าจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปก่อนซึ่งเวลานี้ยังไม่ได้อนุญาตให้สินค้ารายการใดปรับขึ้นราคาสินค้าค่ะ อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการบรรเทาภาวะความเดือดร้อนและผลกระทบในเบื้องต้น ทางกรมได้เสนอขออนุมัติงบประมาณจากที่ประชุมครม.จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท เพื่อดำเนินการเปิดจุดจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพให้กับประชาชนจำนวน สามพันห้าสิบ จุด เบื้องต้นคาดว่าจะใช้ระยะเวลา สาม เดือน ในขณะที่การจำหน่ายหมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะยังคงดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ ครอบคลุมช่วงเวลาที่ประชาชนต้องมีการจับจ่ายซื้อสินค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ จบการเสนอข่าว สิบหกนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.